สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามทุกคนครับผม ชัยภูมิธานี อิสานพลัดถิ่น สวัสดีครับ เข้าสู่วันที่แปดแล้วครับผมพี่น้อง จันจ่อเข้ามาเนาะ สู่อาทิตย์ที่สองแล้วครับ เพิ่งอาบน้ำ เพิ่งจะเสร็จนะครับ เพิ่งตื่น ตื่นนอนนะครับ วัดอุณหภูมิไข้ส่งให้ ทาง ทีมแพทย์เพิ่นไปแล้วก็ ตื่น อาบน้ำล้างหน้าเนาะ แล้วก็ ผมมันยาวแล้วสิมัน เปียกนะครับ เลยเป่าให้มันแห้งแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่า มัน มันยาวนะครับ มัน มันสิ บ่สบายเนาะพี่น้อง ครับ วันที่แปดแล้วครับมื้อนี้พี่น้อง การกักตัวเนาะ เข้าสู่วันที่แปดครับ อาทิตย์ที่สองแล้ว คือเก่าครับ กิจกรรมก็ แต่ละมื้อก็บ่มีหยังครับ ช่วงนี้ก็ กักตัวรอ ตรวจ หาเชื้อโควิดรอบสองเนาะ ประมาณ จักมื้อ สี่มื้อห้ามื้อนะครับ หลังจากตรวจเที่ย เที่ยที่แรกไปแล้ว ครับ รอตรวจเที่ยที่สองเนาะ แล้วก็ เขาก็สิยืนยันผลตรวจออกมาให้เฮา เป็นหนังสือเพื่อติดตัวเดินทางไป จังหวัดที่เฮาสิไปเนาะครับเนาะ ครับ วันนี้ อาหารเช้าก็น่าสิมาแล้วเนาะ เพราะว่าเวลาก็เลยมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวก็สิได้ อัปเดต รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งอีกคือเก่านะครับ ว่าสิได้เมนูหยังเป็นเมนูแรกนะครับมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งจักหน่อยนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวขออนุญาตออกไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะมา ถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับผม ไปครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ มาเรียบร้อยแล้วครับ อาหารเช้า ของวันที่แปด นะครับ เป็นเมนูนี่ครับ เมนูเส้นอีกแล้วครับพี่น้องตอนเช้าเนาะมื้อนี้ ประเดิมเมนูแรกเลย น่าจะเป็น ผัดซีอิ๊ว ผัดไทยหรือผัดซีอิ๊วนะครับ เครื่องปรุง ผัดไทยเส้นใหญ่ เนาะ น่าจะประมาณนี้นะครับ เนี่ย แต่ก็บ่ค่อยฮู้เนาะอาหาร มื้อนี้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะครับ นี่แหละหน้าตา จักเขาเอิ้นผัดไทยหรือผัดซีอิ๊ว <laughs> อ๋อ คล้ายๆกันแล้วเนาะ แวบดูทุกทางเลย แวบ อ่ะน่ากินให้เขาครับพี่น้องครับโอเคครับ อาหารเช้าของ วันที่แปดครับเมนูแรก เดี๋ยวรออีก ตอนกลางวัน ถ่ายให้เบิ่งคือเก่านะครับ โอเคครับ มาโอเคครับ มา อาหารเที่ยงก็มาแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวที่พารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะว่าสิได้เมนูหยังนะครับ ไปครับ ชมกันเลย แทนแทนมาแล้วครับอาหารกลางวันของวันที่แปดครับ มีอะไรกินมั่ง เปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อน สอนวางไว้ก่อนเนาะ แวบ เปิดผ้าอบบั้ง นี่ครับ ผัดเอียงบุนี่ หมูยอเนาะพี่น้อง ผัดให้ยำบุเหรอ ยำ อาจจะเป็นยำ กับข้าวสวยข้าวเจ้าหนึ่งถ้วย แล้วก็ ต้มจืด นะครับ มีน้ำสดพร้อมหมดเลย ไข่เนี่ย กับส้ม ผลไม้น้ำนะครับ นี่ หลายอย่างครับตอนกลางวันมื้อนี้เนาะ โอเคครับ แต่แซ่บคือเก่าแล้วครับเนาะ นี่นะมักในนี่แหละ สดน้ำนี่แหละพี่น้อง อ่าโอเคครับนี่ก็เป็นมื้อกลางวันนะครับของมื้อนี้ วันที่แปดครับ ชื่อ น่ากินครับพี่น้องโอเคครับ โอ้ย โอ้ย ออกกำลังกายเด่นครับพี่น้องครับ แก้เมื่อยเนาะครับนอนไหล จะนั่งนั่งนอนนอน ก็เลยหาแนวเฮ็ดไปเนาะ ขาเวลาครับให้มัน มืดมันค่ำไวๆเนาะ ใกล้แล้วล่ะ อดออก บ่กี่มื้อแล้วพี่น้อง หาหกมื้อ อาทิตย์ที่สองแล้วครับ อ่า การกักตัววันที่แปด กำลังสิผ่านไปแล้วครับ ฮอดตอนแรกแน่แล้วพี่น้องบัด ที่สี่โมงกว่าสี่ห้าโมงแล้วล่ะ เวลาตอนนี้ก็ได้ บ่รู้สิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ เบิ่งโทรทัศน์แหน่โทรศัพท์แหน่ก็ ออกกำลังกายเล่นแหน่เนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ หาเวลาให้มัน หมดไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ ครับตอนนี้ก็ ออกกำลัง กายแล้วพี่น้อง นั่งเซาเมื่อยเนาะ รอ ทางแม่บ้านเอา กับข้าวมา ส่งนะครับใกล้สิฮอดเวลาแล้วแล้วล่ะ เดี๋ยวเซาเมื่อยจักหน่อยก็สิไปอาบน้ำเตรียมตัว มา รีวิวอาหาร ตอนแลงให้พี่น้องได้เบิ่ง อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็นั่งชมวิวเล่นไป พลางๆซะก่อนรอเวลาครับผม เดี๋ยวได้เวลากันที่ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้รอเวลา ให้แม่บ้านมาส่งก่อนนะครับ ตะเวนกำลังสิตกดินเนาะตอนนี้ เริ่มสิมีหมอกมี มันปกคลุมละเห็นไหม เริ่มสิอากาศอากาศเริ่มสิเย็นขึ้นแหน่จักหน่อยนะครับ ยามมื้อแลง อยู่ฝั่งทางนี้ที่บ่เห็นทะเลเนาะพี่น้องครับ อีกอีกฝั่งทางหนึ่งพุ่นเนาะจังจังสิเห็นทะเลนะครับ ว่าไปตรวจโรค โควิดมื้อนั้น ตรวจอยู่ฝั่งทางนั้นโอ้ ทะเลอยู่ฝั่งทางพุ่น อยู่คนละฟากกันเนาะกับของโรงแรมเนาะพี่น้องครับ ก็นึกว่าอยู่ไกลบ่ได้อยู่ใกล้ๆทะเลคือกัน แต่ว่าเจ้าของหักอยู่ คนละฝั่งก็เลยบ่ได้เห็นเนาะพี่น้อง เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง วิวทางทะเลจักเทื่อเนาะครับ ถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่ วิวพวก เป็น บ้านพวกคอนโดเนาะ อยู่ทางนี้สิเห็น ตั้งแต่ วิวแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยว ได้เวลาอาหารก็สิ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ อาหารมื้อ แลงของวันที่แปดนะครับ คาบที่สาม ไปจักหน่อยก็ ทางแม่บ้านก็สิได้มาส่งก็ นะครับ สิได้ รีวิวลงให้พี่น้องได้เบิ่ง โอเคครับ สิประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในมื้อนี้ก็คือเก่าครับ บ่มีหยัง แตกต่างจาก เมื่อวานนี้ปานใด โอ้มื้อนี้มีงานครับพี่น้องสงสัยข้างล่างที่มีงานเนาะ ไฟส่อง ไฟแสงสีนำเนาะ แวบนะ งานอิหยังก็บ่รู้เนาะ เป็น บรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองพัทยาอีกมื้อหนึ่งครับมื้อนี้ ถ่ายฝั่งทางนี้กันมื้อนี้ เที่ยวก่อนไฟ ถ่ายอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อ่ะครับพี่น้อง ได้เวลา รีวิวอาหาร มื้อ แลงนะครับของวันที่แปดนะครับ ครับยังมื้อแลงครับคาบสุดท้ายของวันที่แปดพี่น้องเป็นเมนูอิหยังเนาะ เบิ่ง มาดูมาดูครับมาดู แทนแทนมาแล้วครับอาหาร มื้อตอนแลงของวันที่แปดครับ เป็นเมนู นี่ เอิ้นหยังอีกเนาะบาด หมู ข้าวหมูแดง สงสัย บ่แม่นก็ทักมาบอกด้วยครับ เพราะว่าบ่สันทัดอาหาร ของ เมนูมื้อนี้พอปานใดเนาะ ก็มีไข่ กับ นี่แหละครับ หมูแดงกับ อิหยังบ่นี่ฮอทดอกหรือหยังนี่แหละ กับเนี่ย น้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุป แล้วก็ ขนมโอ้หลายอย่างมื้อนี้ตอนแลงนะครับ <laughs> ว้าวมีน้ำซุปก็โอเคแล้วครับ นี่เนาะ คิดว่าน่าสิแม่นนะครับ ข้าวหมูแดง เป็น มื้อสุดท้ายของตอนแลงนะครับ ของวันที่แปดมื้อนี้นะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ ครบแล้วนะครับสาม สามเมนูแล้วครับมื้อนี้เนาะ การรีวิวอาหารแต่ละมื้อนะครับมื้อนี้ก็ครบแล้วสามเมนู นะครับ ของวันที่แปดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นก็ จังมาลุ้นกันใหม่ว่าสิ มีเมนูหยังแน่นะ มื้อนี้ครบแล้ว ครับโอเค ครับผมอันนี้ก็ผ่านไปแล้วพี่น้อง สำหรับเมนูอาหารสามมื้อนะครับของวันที่แปด ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับ รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง หมดทุกเมนูเลยสามเมนูเลย แล้วก็ทุกมื้อพร้อมเนาะ บ่ทันมีกิจกรรมอย่างเนาะพี่น้องช่วงนี้เนาะ เพราะว่า รอ มื้อใดเขาสิมา พุ่นละเอิ้นไป ตรวจหาเชื้อโควิดรอบสองพุ่นละมัน จังสิมีกิจกรรม อีกมื้ออีกเที่ยนึงนะครับของอาทิตย์ที่สองนี่ ก็ผ่านมาได้ มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับสำหรับอาทิตย์ที่สอง เริ่มจ่อเข้ามาแล้วครับเหลืออีก บ่หลายครับ ห้ามื้อหกมื้อเนาะพี่น้องก็ บ่ทันโดนนะครับ ก็สิได้กลับ เมือบ้านเมือซองหา ลูกหาเมียหาพี่น้องปองไปเนาะต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ ตาม รับชมเป็นกำลังแรงใจให้คือเก่านะครับ มื้อ อื่นพ้อกันใหม่ มื้อนี้สิขอจบไว้แค่นี้นะครับ สำหรับการรีวิวอาหารมื้ออื่นสิมีเมนูอีหยังก็สิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับโชคดีมีความสุขทุกคนขอสวัสดีแค่นี้ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ